นี่คือบอร์ดเกมที่จะพาเราย้อนไปในยุคที่ฮอลลีวูดกำลังไล่ล่าคอมมิวนิสต์ที่แฝงตัวอยู่ในวงการอย่างเข้มข้น และนี่คือเกมที่มีผู้สร้างเดียวกันกับสุดยอดบอร์ดเกมอย่างซาเลม 1692 ฮอลลีวูด 1947 เกมจะให้ผู้เล่นรับบทเป็นทีมงานที่อยู่ในสตูดิโอภาพยนตร์ที่มีทั้งนักแสดงผู้กำกับไปจนถึงคนเขียนบทที่ต้องพบเจอกับความปั่นป่วนเมื่อมีคอมมิวนิสต์แฝงตัวเข้ามาทำงานอยู่ในกองถ่ายเพื่อพยายามที่จะสอดแทรกอิทธิพลที่ขัดต่อรัฐบาลอเมริกาในยุคสมัยนั้นเข้าไปในหนังนั่นเอง ซึ่งเกมจะถูกแบ่งออกเป็น 3 ฝ่าย ฝ่ายคนรักชาติ ฝ่ายคอมมิวนิสต์และฝ่ายดาวรุ่ง แต่ละฝ่ายมีเป้าหมายของตัวเองอย่างชัดเจน ซึ่งฝ่ายคนรักชาติและคอมมิวนิสต์ต้องผลักดันให้หนังสะท้อนแนวคิดของฝ่ายตัวเองให้ได้ก่อน 4 เรื่องจึงจะคว้าชัยชนะ และฝ่ายที่เป็นกลางอย่างดาวรุ่งมีเป้าหมายคือทำให้หนังทั้งสองฝ่ายออกมาเท่าๆกัน จึงจะเป็นผู้ชนะในเกมนี้ฮอลลีวูด 1947 เกมที่ได้รับแรงบันดาลใจจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงๆในประวัติศาสตร์รัฐบาลสหรัฐอเมริกาได้ตรวจสอบคนในฮอลลีวูดและกล่าวหาว่าคนเหล่านั้นเป็นคอมมิวนิสต์จนหลายคนถูกแบนออกจากวงการทำให้เกมนี้เต็มไปด้วยบรรยากาศสุดดราม่าแฝงไปด้วยความลับและกลิ่นอายของยุค 40 แบบจัดเต็ม และใครที่สนใจบอร์ดเกมฮอลลีวูด 1947 สามารถหาซื้อได้แล้ววันนี้ที่สยามบอร์ดเกมทุกช่องทาง และถ้าใครเคยเล่นแล้ว หรือมีเกมไหนอยากแนะนำเพิ่มเติมคอมเมนต์พูดคุยกันได้ด้านล่างนี้เลย